รถสวยๆเข้าใหม่นะครับสำหรับลูกค้าที่จะหารถไถนะครับเอาไว้ใช้งานส่วนตัวนะครับเอาไว้ตัดหญ้าอะไรในสวนนะครับดันรุ่นนั้นนี่อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับใช้งานส่วนตัวนะครับนี่เข้ามาใหม่นะครับ L3218SP นะครับรถขนาด32แรงนะครับขับเคลื่อน4ล้อพวงมาลัย power นะครับ ระบบเกียร์ shuttle หน้า8หลัง8ก็คือแบบปัจจุบันนี่แหละนะครับก็ รถมันก็ยังสภาพใหม่ๆอยู่นะครับคันนี้รถเดิมๆนะครับ รถปี65นะครับเลขไมล์อยู่500ชั่วโมงนะครับเดิมๆสำหรับลูกค้าที่ต้องการหารถสภาพใหม่ๆนะครับเอาไปใช้งานไม่จุกจิกนะครับนี่ลองดูนะครับรถเดิมๆเลยนะครับไม่เคยแกะเลยนะครับ ดูตรงไหนดีนะครับเบาะเดิมนะครับพวก เนี่ย แผ่นหลังเบาะอะไรพวกนี้เดิมๆนะครับ สติ๊กเกอร์ของเดิมอยู่ครบนะครับฝาครอบเกียร์ไม่เคยแกะท่อนคลัตช์ไม่เคยเปิดนะครับสีล้อหน้านะครับไม่เคยแกะเหมือนกันลูกหมากคันส่งยังเป็นของเดิมโรงงานอยู่นะครับ พวกคานไม่ดันอะไรพวกนี้สีเดิมๆนะครับจากโรงงานเลยนะครับเนี่ย พวกหัวน็อตอะไรเดิมหมด mark จากโรงงานนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ ยางหน้ายางหลังนี่เป็นยางเดิมติดรถนี่กระทะล้อสีเดิมๆสติ๊กเกอร์ที่ติดกระทะล้อนะครับจากโรงงานก็ยังอยู่นะครับพวกเนี่ยหัวน็อต mark จากโรงงานนะครับอยู่ครบนะครับสภาพสวยๆรถไม่ได้ลงน้ำนะครับ ทีนี้มาดูด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็สภาพเดิมๆเลยนะครับรถไม่เคยแกะนะครับไล่ตั้งแต่ฝาบนนะครับแล้วก็พวกซีลล้อซ้ายขวาอะไรพวกนี้ไม่เคยแกะนะครับท่อนพวกนี้ไม่เคยแกะเลยนะครับ คือรถมันเป็นรถไร่นะครับรถไม่ได้ลงน้ำนะครับ สังเกตพวกโครงหลังคาพวกนี้นะ พื้นผิวมันจะไม่มีรอยสนิมกินนะครับสีก็มันก็เป็นสีเดิมนะครับมันก็จะดูง่ายนะครับ รถไม่ได้ลงน้ำนะครับ เนี่ยยางเต็มทั้งสี่เส้น สีสันอะไรพวกนี้เดิมๆนะครับ เนี่ยพวกนี้เดิมๆมาจากโรงงานอะไรพวกนี้อยู่ครบหมดนะครับแป๊บไฮดรอลิกก็เดิมๆสวยๆนะครับเครื่องเดิมนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ยางหน้านะครับก็เหลือเยอะนะครับอ่ะคันนี้นะครับ3218 SP นะครับ319,000 บาทใบดันตัดหญ้า นะครับเครื่องยนต์นะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับเสียงเครื่องปกตินะครับ น้ำนะครับ น้ำปกติน้ำไม่ดันนะครับ อันนี้เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับเครื่องดีนะครับเดิมๆเลยนะครับ เสียงเครื่องเสียงไรวาล์วอะไรไม่เขกเลยนะครับ ปั๊มพัดลมตัวหน้ายังไม่เคยเปลี่ยนนะครับรถคือไม่เคยแกะเลยนะครับทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับ เนี่ยดูหัวฉีดอะไรพวกนี้เดิมๆนะครับ ปั๊มเชื้อเพลิงอะไรยังไม่เคยแกะเลยนะครับ พวก ประกงประเก็นอะไรคือเดิมหมดนะ พวกเครื่องอะไรพวกนี้ mark ก็ยังอยู่ครบนะครับ ตรงพลาสติก หม้อน้ำนะครับพลาสติกพัดลมอะไรพวกนี้ไม่มีแตกนะครับสติกเกอร์ mark อยู่ครบหมดนะครับ ฝาครอบวาล์วยังไม่เคยแกะนะครับ เสื้อสูบเดิมๆนะครับไม่มีแตกไม่มีทะลุนะครับก็ถือว่ารถสภาพใหม่เลยแหละคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองขับนะครับ คือความรู้สึกนะครับจุดสัมผัสต่างๆนะครับถือว่าดีเลยนะครับแน่นนะครับ รถมันสภาพใหม่แหละ อ่ะไปเดี๋ยวลองไล่เกียร์นะครับปกติเลยนะครับ ไปเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สอง เกียร์สามนะครับ นี่เกียร์สี่นะครับ นี่ วิ่งเกียร์ high นะครับสำหรับเกียร์เดินหน้าเดี๋ยวลองถอยหลังดูนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ สอง เกียร์สาม นี่เกียร์สี่นะครับ เกียร์สุดท้าย โอเคนะครับ ปกตินะครับรถไม่มีอะไรเลยนะครับคันนี้ สภาพใหม่ๆนะครับ L3218 นะครับ SP นะครับ32แรงนะครับคันนี้ตัวรถแล้วก็ตัดหญ้าใหม่นะครับราคาเปิดไว้ที่ 319,000 บาทนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองให้ทั้งหมดนะครับ เหมือนเดิมนะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับน้ำมันไฮดรอลิกไม่ได้เปลี่ยนนะครับเติมให้นะครับเช็คให้ถ้าเกิดมันขาดเดี๋ยวผมเติมให้ รถใหม่มันไม่ค่อยเสียหรอกนะครับ ยังใสอยู่นะครับน้ำมันคานหน้านะครับเดี๋ยวเติมให้เช็คให้นะครับ สนใจโทรมาได้นะครับเบอร์โทรร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ระยองนะครับ0994945351นะครับหรือ ID Line นะครับID Line ของผมนะครับ0994945351นะครับ ไม่สะดวกมาดูก็ add ไลน์นะครับวิดีโอคอลมาดูรถก่อนได้นะครับ ลูกค้าไกลๆทางใต้ทางอะไรก็สั่งเยอะนะครับบางทีไม่ได้มาดูนะครับ ก็ สั่งออนไลน์นะครับแต่เน้นย้ำก็คือ วิดีโอคอลนะครับให้เห็นรถจริงๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปโดนมิจฉาชีพหลอกเอานะครับ เวลาโอนมัดจำนะครับก็คือจะโอนเข้าบริษัทพูนเสมอแทรคเตอร์เท่านั้นนะครับจะไม่ได้โอนเข้าบัญชีส่วนบุคคลนะครับก็สบายใจได้นะครับ โอเคก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการหารถไถสภาพใหม่ๆเอาไว้ใช้งานส่วนตัวนะครับ